ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง อายุนรก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับภพภูมิหน้า 89 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 24 หน้าที่ 181 ข้อที่ 89ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาอันเลวทราม ตกอยู่ในอำนาจแห่งความปรารถนาอันเลวทรามพระเจ้าข้า โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ โกกาลิกะ เธออย่าได้กล่าวอย่างนี้ เธอจงยังจิตให้เลื่อมใส ในสารีบุตร และโมคคัลลานะเถิด สารีบุตรและโมคคัลลานะ มีศีลเป็นที่รัก แม้ครั้งที่สอง โกกาลิกะภิกขุ ได้กราบทูลอีก พระผู้มีพระภาคตรัสห้าม แม้ครั้งที่สาม โกกาลิกะภิกขุ ได้กราบทูลอีก พระผู้มีพระภาคตรัสห้าม ลำดับนั้นแลโกกาลิกะ <coughs> ภิกขุ ลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วหลีกไป ครั้นพอล่วงราตรีนั้นไป พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ปฐมยามล่วงไปแล้ว <coughs> สหัมบดีพรหม มีรัศมีอันงามยิ่ง ทำวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วยืนอยู่ <coughs> ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกขุมรณภาพแล้ว อุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาต ในพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ท้าวสัมบดีพรหมครั้นกล่าวดังนี้แล้ว กระทำประทักษิณแล้ว ได้อันตรธานไป ในที่นั้นเอง <coughs> ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ประมาณอายุในปทุมนรกนานเพียงใดพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ประมาณอายุในปทุมนรกนานนัก การนับประมาณอายุในปทุมนรกนั้นว่า เท่านี้ปีเท่านี้ร้อยปี เท่านี้พันปี หรือว่าเท่านี้แสนปีไม่ใช่ทำได้ง่าย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระองค์สามารถจะทรงกระทำการเปรียบเทียบได้หรือไม่พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายอาจเปรียบได้ <coughs> ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศล มีอัตรา20ขาลี เมื่อล่วงไปทุกร้อยปี บุรุษพึงหยิบเมล็ดงาขึ้นจากเกวียนนั้นออกหนึ่งเมล็ด ภิกขุทั้งหลาย เกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศล มีอัตรา20ขาลีนั้น จะพึงถึงความสิ้นไปหมดไปโดยลำดับ นี้ยังเร็วเสียกว่าหนึ่งส่วนอพุทธนรก ยังไม่พึงถึงความสิ้นไปหมดไปได้เลย ภิกขุทั้งหลาย20อพุทธนรกเป็นหนึ่งนิรพุทธนรก20นิรพุทธนรกเป็นหนึ่งอัปภพนรก20อัปภพนรกเป็นหนึ่งอาหหนรก อาหหนรก เป็นหนึ่งอาตตะนรก20อาตตะนรก เป็นหนึ่ง กุมุทธนรก20กุมุทธนรกเป็นหนึ่งโสคันธิกนรก20โสคันธิกนรกเป็นหนึ่ง อุปลักกนรก20อุปลักกนรกเป็นหนึ่งปุณธรีกนรก20ปุณธรีกนรกเป็นหนึ่งปทุมนรก อย่างนี้โกกาลิกะภิกขุ อุบัติในปทุมนรก เพราะจิตคิดอาฆาต ในสารีบุตรและโมคคัลลานะ ก็วาจาหยาบเช่นกับขวาน เกิดในปากของบุรุษแล้ว เป็นเหตุตัดรอนตนเองของบุรุษผู้เป็นพาล ผู้กล่าวคำทุพภาษิต ผู้ใดสรรเสริญคนที่ควรนินทา หรือนินทาคนที่ควรสรรเสริญ ผู้นั้น ย่อมก่อโทษเพราะปาก ย่อมไม่ได้ความสุขเพราะโทษนั้น การแพ้ด้วยทรัพย์เพราะเล่นการพนัน เป็นโทษเพียงเล็กน้อย โทษของผู้ที่ยังใจให้ประทุษร้าย ในท่านผู้ปฏิบัติดี นี้แลเป็นโทษมากกว่า บุคคลตั้งวาจาและใจ อันเป็นบาปไว้แล้ว เป็นผู้ติเตียนอริยะ ย่อมเข้าถึงนรกตลอดกาล ประมาณด้วยการนับปี 136,000 นิรพุทธะและ5 อพุทธะ